สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเป็นเครื่องลูกค้านะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว คอร์ส Low หรือคอร์สเบสล้วนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอร์สเบส ทางเดียวเลยเฉพาะนะครับออกเสียงเบสนะครับ ซึ่ง ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เสียงเบสอย่างเดียว แล้วก็ใส่พวกสวิตช์ boost พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นวงจรที่ ผม โม ปกติอยู่แล้วนะครับพอดีว่าให้ดัดแปลงใส่กล่องนะครับ ให้หน่อยนะครับ ก็คือ อย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็คือปรับเนื้อเบสแล้วก็มีสวิตช์ boost แล้วตัวนี้จะเป็น gain หลักนะครับ เป็น gain หลักเสียงเบสนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูว่าเบสมันจะออกมาเป็นลูกนะครับ แบบไหนนะฮะอันนี้คือเอาสัญญาณจากโทรศัพท์เข้า ตัวนี้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน mix ยังไม่ได้ผ่าน pre-tone ปรุงแต่งเสียงอะไรล้วนๆเบสก็คือเอาสัญญาณจากโทรศัพท์เข้าล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เปิดเสียงกลางคลอจาก ข้างนอกอีกนิดหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงเบสดูนะครับ
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงร่ำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย
ปรับได้หลายแนวมากนะครับตัวนี้
เธอจากไป ใจ ห่วงหา นับวันตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจซึมโศกสวงลอย คอยหาเธอ หลับตื่นนึกถึงเธอเรื่อยไป คิดถึงเขา
สถานเลยนะครับ เป็นลูกเป็นเนื้อนะครับ สถานเลยนะครับ
คิดถึงเธอมากไป รู้ไหมใครคิดถึงเธอ
ลุกลึกลุกหนักขนาดไหนได้หมด อันนี้แนวรถยนต์เลยนะ นี่มาเป็นก้อนเลย แตะนิดเดียวนะครับติดมือมากตัวนี้นะฮะ นะฮะ จะแข็งจะลึกจะนุ่มยังไงได้หมดนะครับตัวนี้ แนวสาวก็ได้นะครับ แนวโชว์แนวแข่งได้หมดนะ นี่นะ แนวเครื่องเสียงบ้านนะ เลือกเนื้อเอาเลยนะครับเนี่ย อันนี้แนวหนังกลางแปลงนะ จัดทานได้หมดกลางแปลงเครื่องไฟนะ กระชับเลยนะ อันนี้แนวรถยนต์นะ ใครสนใจที่ ชอบน้ำเสียงนะครับ แล้วก็ชอบแนวในการทำของผมนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ก็มี Line Hatsakorn 35นะครับ แล้วก็มี Line สำรอง เป็นเบอร์โทรอันนี้เป็นเบอร์โทรอันนี้เป็น ID Line เลยนะครับ 0655639625 นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรส่วนตัวผมก็คือเบอร์ 0655491425 นะครับ แล้วก็จะมีลิ้งเฟซบุ๊กนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แตะนิดเดียวแล้วมัน พุ่งมากเลยนะครับตัวนี้ จะเอากระชับขนาดไหน มาเป็นเนื้อโอ้โหตับตับตับเลยเนี่ย ยิ่งเร่งยิ่งมัน ตัวนี้เป็นคอร์สเบสอย่างเดียวนะครับเป็นเบสล้วนนะ ที่เหลือคือลูกเล่นนะฮะ เสียงกลางที่เข้ามานี่คือผมกรอจากข้างนอกเข้ามาแค่นั้นเองนะ คอร์สตัวนี้จะเป็นคอร์สเบสอย่างเดียวนะ ปรับเนื้อเอาแบบโอ้โหตามใจชอบเลย จะให้แข็ง เนี่ย ใช้แบบแนวเสียงบ้านเนี่ยกระชับแบบเนื้อหนักๆแต่กระชับอ่ะ ยิ่งเร่งยิ่งมัน <laughs> ข้างหลังก็จะมีแค่สัญญาณเข้านะครับกับสัญญาณออกแค่นั้นนะฮะ สัญญาณเข้าก็จะเข้าจากเครื่องเล่นโดยตรงหรือจะมาจาก mix อีกทีก็ได้นะครับหรือจะมาจาก pre cross เข้ามาซ้อนอีกทีหนึ่งแล้วตัวนี้ออกไปที่ power เลยก็ได้ครับ อันนี้กระชับเลยมาแบบตักๆเลยนะ ได้หมดนะครับตัวนี้นะฮะ โอ้ยสายเข้า อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้นี้สายเข้าก็นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคอร์ส Low หรือคอร์สเบสนะครับตัวนี้จะเป็นคอร์สเบสทางเดียวเลยเป็นเบสล้วนๆนะครับก็ปรับลูกเล่นเนี่ยนะครับ ได้ตามใจชอบเลยจะยกจะต้องการแนวไหนนะครับแนวเครื่องไฟนะครับแนวเปิดหนังกลางแปลงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ เครื่องแต่ละอย่างเนี่ยนะครับงานแต่ละงานเนี่ยมันแนวเสียงมันไม่เหมือนกันแต่คือว่าคนทำเนี่ยคือจริงๆแล้วต้องรู้นะฮะต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่า ทำไมเอาของบางเจ้านะครับไปเปิดแล้วมัน เสียงมันไม่ได้ทำไมบางเจ้าไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะของเขาดีแต่เขาไม่เข้าใจแนวเขาไม่เข้าใจตู้ นะฮะว่า ตู้แบบนี้มันต้องออกแบบไหนแนวหนังกลางแปลงทำยังไงเสียงมันจะเด่นทำยังไงเสียงมันถึงจะนำชาวบ้านเขาทำยังไงเปิดแล้วคนถึงหันมองนะมันต้องเข้าใจถึงจุดนี้ด้วยนะครับก็นะฮะ ก็ใครที่สนใจและชอบในแนวทางนะครับที่ผมทำก็นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวนะครับตัวนี้เดี๋ยวแพ็คส่งนะเดี๋ยวจะมี เป็นเบสล้วนเหมือนกันแต่เป็นตัวแข่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แนวเครื่องเสียงบ้านนะครับก็คือแนวแข่งแนวหันชนนะครับก็ต้องไปอีกแนวหนึ่งนะครับแต่ตัวเนี้ย ลูกค้าเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับเอาไปใช้งานนะครับเปิดออกงานทั่วไปฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับความลึกความแข็งของเสียงเนี่ยให้มันอยู่ในโซนของงานที่ใช้ ส่วนตัวแข่งมันก็จะอีกแนวเสียงหนึ่งความลึกมันก็จะไม่ลึกมากนะครับความแข็งแต่ก็ต้องแข็งให้มันแบบ ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แห้ง จนกระโดกกระดานนะครับมันก็นะฮะมันขึ้นอยู่ต้องเข้าใจแนวด้วยนะครับคนทำปีเนี่ยถึง มันถึงจะเด่นนะครับอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไฟเยอะเกินไปนะครับโอเคคลิปนี้ผมช่างหัดก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำตัวไหนนะครับ ให้ลูกค้าอีกทีเนี่ยผมก็จะมา test นะครับทำเสร็จก็จะมา test ให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ อยากได้แบบไหนก็จะได้ตรงใจนะฮะของแต่ละท่านนะครับโอเคนะครับช่างหัดสวัสดีครับ